안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอมก K-pop นะครับ มาอัปเดตเรื่องราวในวงการ K-pop กันสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของลิซ่า Blackpink นั่นเองนะครับ เรื่องแรกเลยเป็นเรื่องของแฟนคลับมาเลเซียนั่นเองนะครับ ได้ทำสติกเกอร์ LLOUD นั่นเองเป็นค่ายของลิซ่านะครับ เป็นเอเจนซี่ใหม่ที่ลิซ่าเปิดมาเพื่อดูแลตัวเอง ตอนนี้แฟนคลับที่มาเลเซียนั้นได้ทำสติกเกอร์ขึ้นมาเพื่อที่จะแปะรถนะครับ แล้วก็มีการถามกันด้วยว่ามีใครในมาเลเซียเนี่ยอยากได้สติกเกอร์แบบนี้หรือเปล่า ตอนนี้กำลังทดลองทำขึ้นมา แล้วก็หวังว่าถ้าเอาไปใช้งานจริงแล้วเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพดี แล้วก็สามารถที่จะใช้เพื่อช่วยโปรโมทค่ายให้กับลิซ่าได้ แต่ว่าในตอนนี้เขาบอกว่าจัดทำขึ้นมาเป็นจำนวนน้อยอยู่นะครับคนเล็กน้อยอยู่ เพราะว่าเป็นการทดสอบการทำงานของสติกเกอร์ว่าจะสามารถติดดีหรือเปล่า ใช้ได้ไหมแกะออกเป็นรอยหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็สอบถามกันมาว่ามีใครเนี่ยอยากจะได้เพิ่มเติมไหม เพราะนี่คือเป็นการทำเพื่อลิซ่าแล้วก็ช่วยโปรโมท LLOUD ไปในตัวด้วย เหมือนที่คุณแนนนิสเขาเคยบอกไว้นะครับว่าเป็นการทำเพื่อศิลปิน ชิงพื้นที่สื่อให้ศิลปินของเรานั่นเอง ทางบ้านมาเลเซียก็จัดให้เลยหนึ่งนะครับสติกเกอร์ LLOUD แล้วก็มีคำว่า LLOUD.co ด้วยเป็นชื่อเอเจนซี่ของลิซ่านั่นเอง ช่วยศิลปินโปรโมทแบบจัดเต็มเลยนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่จะมาอัปเดตกันก็คือความปังของลิซ่าในด้านของยอดค้นหานะครับ แล้วก็การพูดถึงบน Google ของทางฝรั่งเศสนั่นเองลิซ่าครองอันดับสูงสุดนะครับใน 7 วันที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นยอดการค้นหา Google Search หรือก็อีกหนึ่งอย่างก็จะเป็นการถูกพูดถึงการถูกกล่าวถึงใน Google นะครับของทางประเทศฝรั่งเศสนั่นเองลิซ่าครองหมดเลย ทั้ง 2 อย่างมีคนค้นหาเยอะก็ต้องมีคนพูดถึงเยอะ เมื่อมีคนพูดถึงเยอะก็เลยมีการค้นหาที่เยอะมากขึ้นไปด้วยนะครับ balance กันดีๆเลยทั้ง 2 แบบทั้งยอดค้นหาแล้วก็ยอดการพูดถึงลูกรักฝรั่งเศสของจริงต้องลิซ่าลาลิสามโนบานนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่าที่เรานำมาแชร์ในคลิปนี้ให้ทุกคนได้รับฟังกันเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับจะมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับลิซ่าและ Blackpink อีกเราจะนำมาแชร์ให้ฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้นะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ안녕.